อย่า
ว้าว
ไอ้
เฮ้ยน้ำมันอะไรอ่ะ อู้
ครับ ชู ชู ชู
เอ็งใครเนี่ย มีพลุ อะไรอ่ะ Ender Pearl แล้วก็อะไรต่างๆนิดหน่อย ไม่ได้แย่เท่าไหร่ ในระหว่างสู้อันที่จริงเราไม่ได้ว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้น
การไร
กับ Ender Dragon อ่ะ
ไปเรื่องดราก้อนกระดินนะ
เอองงเลยต่อยกระเด็นได้
อู้ที่นี่มี Enderman ให้เลือกสรรหลากหลายมากเฮ้ยกระเบนผี specter ตัวไม่มีพิษไม่มี
จำได้ว่าถ้าเราเอาเชือกมันเอาเชือกมาแล้วก็มาผูกกับมันอ่ะ มันจะพาเราไปหา Nether Fortress
Nether Fortress
ใช่ Fortress
ในที่แบบนี้เนี่ยนะพี่
พูดผิด จำไม่ได้ <laughs> เรียกชื่ออะไรอ่ะ
ไอเชือกผูกไม่เห็นได้เลยพี่เดม
เหรอ
เชือกแบบลีนลีดปะ
จำได้ว่าได้นะแบบลีด
ได้แล้วผูกได้แล้วอุ้ย ไปเลย
พาไปไหนอ่ะ
เกล ผมไม่รู้อ่ะพี่
ไม่ไม่ไม่
นั่นตัวอะไรวะน่ะ
หมายถึง skin เอสสเกเตอร์โดนรีแทนที่เป็น skin ได้เท่ถูกปรับให้มันโง่ลงนิดหน่อย
พี่เดมพี่มันจะพาผมไปไหนวะพี่
อืม
ผมยังไม่เห็นวี่แววเลยว่าผมจะไปไหนอะ
โอ้ย
เดมลองมากับผมป่ะเผื่อมันพาไป เอา เจออะไรบ้างวะน่ะ
โควิด
พี่มันไม่พาผมไปอ่ะมันพาผมบินบนนะพี่
เอาเหรอ
หลอกลวงวันเนี้ยโกงค่ามิเตอร์
<laughs> โกงคอมพิวเตอร์ เสียงคีย์บอร์ดนี่เข้ามาเลย
ก็แหวน ก็แหวนบินผมหยุดทำงานตอนนี้ผมกรี๊ดอ่ะ เพราะผมลอยอยู่บนอากาศ
ไม่กรี๊ดเสร็จแปลก อ๋อ
แย่แล้วผมเริ่มไม่เห็นพื้นที่ที่ผมจะไปแล้วอ่ะพี่ พาผมบินไปเรื่อยๆเลย
อ่าฮะ ไม่สน
ต้องพากูมาไหนเนี่ย
เอาจะถึงจุดเดิมแล้วเนี่ย
ใช่ พาผมมาจุดเดิมเหรอ
อ่ะ
เอา <laughs> ไม่ใช่มาดีพี่
<laughs>
มันจะพาผมไปไหนวะ
เมสิกหยุดแล้วก็ลองบินตรงไปทางนี้ดู
อัน อันนี้ใช้อาร์เซนอลหรือใช้ VPN เนี่ย
ใช่ฮามาชิ
อ๋อ
โอ้ยจะเอาเชือกออกโอเค อ๋อขอบคุณ
พูดตามตรงพออยู่ที่แบบนี้แล้วรู้สึกแปลกๆอะ ทำให้เห็นตัวเองซะหน่อยดีกว่า
ใช่ไหม
ให้เห็นตัวเองซะหน่อย F5 เลย
เออไป
สวย
เอ๊ะ เริ่มมาแมนเลยดินี่
นี่ไงเจอละ
เฮีย โอ้ย ทำอะไรผิด นี่มีอะไร ไม่มาถึงพาเรามาที่นี่ มันมีอะไรดี บินไกลแล้ว
นี่มันอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย สิ่งที่มันไม่ใช่เหลี่ยมๆนี่มันอะไร อีเลธา เศร้า ไม่สามารถเป็น EM
สิ่งที่ไม่ใช่เหลี่ยม
ไม่สามารถเป็น EMC ได้ แถมยังใช้ไม่ได้ด้วยตอนนี้ นี่อะไรวะเนี่ย
นั่นคือ Lost นั่นคือ Lost Evocator วะพี่ ตำราอันเชิญ
เสียงอะไรวะน่ะ ฆ่าตัวแล้วบ้างอะซอมบี้เหรอฝูงซอมบี้เหรอจริงว่ะ เสียง
ดีเอ็นมึงให้กูตีฝูงซอมบี้อ่ะ โคตรเศร้าเลย
นั่นเสียงอะไรอะแม่ง
โอ้ย
เสียงโคตรแบบไอ้เหี้ยเลือดเนื้อเสียงเหมือนแมวปั่นไอ้เหี้ย
หูเองเป็นไรนี่โต้
อ้าวกูได้ยินมาจากไมค์มึง
ก็ใช่แต่หูเองอะเป็นไร ทำไมถึงฟังเป็นงั้น
ก็มันกูด
ตัวูนี้อยู่เยอะ
คลิปแมวปั่นมาแล้วอะ
ลอสโดเเออ
เสียงมันแบบ สรุปว่าเกมมึงทำอะไร
สู้กับปีศาจเนี่ย
อ๋อ โอเค
อู้
เสียงแบบเลือดเนื้อแม่งกระจุยกระจายมาก
อันประลอง นะเหรอพี่
ชนะแล้ว มิวสิกมาช้าไป
จริงๆ ถ้าพี่ไม่เก็บผมเก็บนะพวกเนี้ย
ได้อีเลท่าจากที่นี่อันหนึ่ง
ของดีทั้งนั้นเลย
ต้องไปหาอีก
เดี๋ยว
น่าเสียดายมากกลายเป็น EMC ไม่ได้
ไป
โอ๊ย อะไรเนี่ย
เอาพี่เดมหาย
เอา
แผนที่แม่งจะบักๆนะเนี่ย
เอา
บางทีก็เห็นชื่อพี่เดมบางทีก็ไม่เห็น
แป๊บหนึ่งนะ ขอดูอะไรสักอย่างก่อน ไม่บอกข้อมูลหน่อยเหรอ ถ้าไม่บอกเดี๋ยวหาเอง โอ้โห มีอีเลท่าบ่นี่
มีพี่ผมเก็บ
อ๋อโอเค ขอพูดเลยนะ ได้โดริกิดีมาก
บอสที่เสียงดังมากพี่ เรื่องว่ามึงมี stage 3แอะ แอนิเมชั่นการตายสุดสมจริงนี่มันอะไรกันนี่ โอ้มีเสียงเพลงด้วย ลืมฉลองเหรอ
มิวสิกได้โดริกิเท่าไหร่ละ
อู้700พี่
700ใช้ได้ใช้ได้ เอาละไม่มีอะไรจะทำที่นี่ละ
แล้วเหรอ The End ไม่แค่นี้เหรอ
อันที่จริงแล้วมันจะมี mutant ด้วยแต่ว่าแล้วก็บอสเดอะวอยด้วยแต่ไม่รู้ว่าทำไง
ไม่เจอ
ทำไมมีใบค่าหัวลงมาได้เนี่ย
กระจายทุกที่ เผื่อ Enderman อยากได้เงินนะ Enderman อาจจะเป็นพวกนักล่าค่าหัวก็ได้พี่ ทำไมตรงนี้เหมือนหีบ จะไปรู้ Enderman นักล่าค่าหัวมืออาชีพ
ว้าวค่าหัว50,000แล้ว
เอง ของผมอ่ะ
ยังไม่แน่นอน ทำไมอยู่ดีๆก็เพิ่งนึกอะไรสักอย่างออก ต้องหายตัวนั้นอีกทีแล้วกัน
ไอ้พี่สนามประลองเหรอ
ไม่ไอตัวที่ อะไรสักอย่าง19อ่ะ
อ๋อโควิด
ใช่
ไม่ใช่อาปิส ให้อยู่กับผมเนี่ยสองตัวยีชิบหาย ขนลุก
ต้องไปหาแมลงวันและยุงอีก
ในนรกอะนะ
ใช่ แล้วมีสิทธิ์ฆ่ายุงได้เข็มมันมายัง
เข็มมันหนึ่งอันพี่
แค่นั้นแหละต้องการแค่นั้นแหละ ที่เหลือก็คือยุงละไม่สิ แมลงวันละ มิสิกอยู่ไหนอะ
ลอยมาเรื่อยอะพี่
กลับเลยแล้ว
เดี๋ยว โอเคได้
โอเคแมลงวันเนาะ
ถึงบ้านแล้วพี่
บินหาแมลงวันอยู่ ได้แบบ
เราฆ่ามันยังไงอ๋อผมมีแล้วแม็กก่อน
อ้าวเหรอ
เพราะผมมีสองตัวผมเก็บไว้ทำไมไม่รู้
โอเคก็ดี
ฮะทำไงต่อ
มา เอาผสมกับเข็มยุงอ่ะ
ผมได้ด้วยเหรอไม่รู้ คุณสันมอสคริปโตลาวาเนี่ยนะ
อือฮึ เอามา
เอาไงต่อ
เอามา โอเค รอ
ได้แล้ว โอเค ง่ายกว่าที่คิด
กลับมา
เข้าไปใน DN เรียบร้อย
อ่ะ
ใกล้จบแล้วเหรอ
เหมาะ
จบแล้วจบมังกรแล้วจะจบบอสหนอนต่อ
โอเคบอสหลอนแล้ว Roblox นะ
ได้ มาแล้วเนี่ยวอยเวิร์ม นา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 
เพราะว่า ขี้เกียจทำ realization ของ คีด ของคีด เล่นรอแล้วกัน
เฮ้ยเจียเจ็บจัง คลื่นมนดาบ ไม่ใช่คลื่นมนตาแต่นี่คือคลื่นมนดาบ ไอ้เชี่ย
โคตรล้ำแม่ง
เฮ้ย
คือมนต์ดาบ
อีซี่ว่ะ
อ้าวหรือว่า
เหรอ
เอาโอเค
เอา summon เมื่อกี้ตายเมื่อกี้เลย
โล เอาโลบอกมาเป็นอย่างนี้ เอาเดี๋ยว
เฮ้ยเยี่ยมพี่เราจะ craft pickaxe กันต่อใช่ไหม
อือฮึ
แนวครับก่อนแล้วค่อยมาเล่นโรบอก
จะใช้ netherite สองอันเลยนะพี่
พวกเราไม่มีเหรอ
<laughs> จะเหลือพี่เราไม่มีอยู่แล้ว
อ้าว ไปหาเลยดิ
เอางั้นเดี๋ยวผมมาหาก่อนเอ๊ะมันจะมีไอ้ไม้คาถาที่ทำให้เห็นแร่อยู่ใช่ไหม
อืม นั่นน่ะสินะ ช่างมันไม่ได้สร้าง
เอาไหม ผมไม่ได้สร้างเหรอเราขุดมือเอาหามือเอานะ มือหายหามือ
ขุดมือ
ขุดมือขุดมือ เออแล้วเราจะหา netherite ยังไงล่ะครับคราวนี้
หาข้างบนหรือข้างล่างดีนะ
netherite ส่วนมากอยู่ข้างในอะพี่
ทั้งสอง เอาได้ละ
เอ๊ะ ฮะ เออ เตรียมเจอ Ancient B ปีโสดไม่แปลกที่จะมีUltimate Pickaxe
อืม
craft ยังไงวะน่ะ
หลายอย่าง
เชื่อผม
พูดถึงขั้นว่าหลายอย่าง
โอ้ย ก็ว่าอยู่
แยกมาชื่ออะไรวะพี่
เลด มออะไรเสียง
ขึ้นวิว
<laughs>
แน่ผมเนี่ยเก่งเรื่องคาบของ ไม่พูดจริงนะไม่ได้โม้
จริงเปล่า
จริงจริงจริงไม่โม้ไม่โม้
กลับโลกละ
นั่นแหละ
ครบแล้วเหรอ
ง่ายเนาะ
วิตามินนิดครบแล้วเหรอพี่เดมไวจังเลย
อืม
โคตรบ้า บ้าจริง เอ้ยผมยังนั่งคา pickaxe อยู่เลยพี่
<laughs> มาครับที่โรงมา
นี่ผมคาไปเธอ เท่ดี
เยอะเงาะเลย
โคตรเฟี้ยวเลยนะ
เจ้าไปยังไม่มีน้ำตาแก๊สเลยเนี่ย
เปล่า
ทำให้มันร้องไห้ดิ
หาไม่ เดินไปเตะไข่
ธนูนะ
เออธนู ไอโมเลนนี่ยิงโคตรแรง
แก๊สอยู่ไหน
95เต็มถัง
เอาน้ำตาอยู่ เอาน้ำตาเองมา
เหี้ย
ขอบคุณ
บ้า
โคตรน่ากลัวเลย
เป็นจะล่าค่ะจะล่า
ทูไทอาแกมฟอร์เมชั่นเลย
ภาษาอะไรวะ
ชื่อท่า
พวกนี้มันใช้ nanomachine นะรู้ไหม
ตรงไหนอ่ะพี่เดมเหรอ
ไม่ในเกมอ่ะ
ไปอ่ะ
มันใช้ nanomachine เพราะ
ไม่ตายเหรอ
ไม่ตอน มันโดนตีอ่ะ nanomachine ไปเกาะขาไม่ให้มันกระเด็นไปไกล ถ้าขามันเป็นสีดำเลยเหมือนใช้ฮาคิอะไรไหม
โคตรล้ำ
เออ ทำตอนป้องกันได้
เอา
มันเอาแขนมากัน แล้วเปลี่ยนแขนได้
มันอยู่ๆก็หลุด